คลิปนี้ เราจะมาพูดถึง ตำนานพญานาค พญานาคหรือนาค เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่า พญานาคมีรูปร่างลักษณะคล้ายงูใหญ่ที่มีงอน สื่อถึงความยิ่งใหญ่และมีวาสนา โดยลักษณะของพญานาคนั้น ก็แตกต่างกันไป ตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาค พญานาคที่เป็นตระกูลธรรมดา จะมีลักษณะคือมีเศียรเดียว แต่หากเป็นตระกูลที่สูงกว่า จะมี3 เศียร 5 เศียร 7 เศียร หรือ9 เศียร พวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเสนนาคราชหรืออนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ พญานาค แบ่งการกำเนิดออกเป็น4จำพวกด้วยกัน 1. อันคชะ เกิดจากฟองไข่เหมือนงูส่วนใหญ่ ถือกำเนิดในตระกูลเอราปัต มีเรือนกายสีเขียวเข้ม 2. ชลาพุชะ เกิดจากครรภ์คือถือกำเนิดเป็นตัวจากผู้เป็นแม่ จัดอยู่ในตระกูลฉัพพยปุตตะ มีเรือนกายสีรุ้ง 3. สังเสชะ เกิดจากเหงื่อไคล สิ่งหมักหมมหรือสิ่งสกปรก ถือกำเนิดในตระกูลกันหาโคตมะ มีเรือนกายสีดำเข้ม 4. โอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที ถือกำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ จัดอยู่ในตระกูลที่สูงส่งที่สุดของเหล่านาค ตามความเชื่อของชาวไทยที่ถูกเล่าขานต่อกันมา ว่าพญานาคนั้น ได้แปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขึ้นมาบวชเป็นพระแต่ถูกจับได้ พระพุทธเจ้าจึงจะให้สึก นาคตนนั้นจึงได้ร้องขอต่อพระพุทธองค์ ว่าหากมีผู้ใดจะบวชเป็นพระ ในช่วงเตรียมตัว ขอให้เรียกคนนั้นว่านาคหรือที่คนไทยเรียกกันว่าบวชนาค ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงเชื่อกันว่าการเกิดขึ้นมาของน้ำโขงนั้นเกิดจากการแผ่ตัวของพญานาค นอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาคที่เป็นประเพณีสำคัญของภาคอีสาน ปัจจุบันพญานาคถือเป็นสิ่งที่คนไทยต่างเคารพและกราบไหว้บูชา เพราะเชื่อกันว่าพญานาคเป็นเจ้าแห่งสมบัติ มีอิทธิฤทธิ์เรียกทรัพย์สินเงินทองเรียกโชคลาภ ขอพรสิ่งใด ก็จะได้สิ่งนั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งทรัพย์สินเงินทองและสมบัติทั้งหลายทั้งปวง ก็จะได้มาแบบไม่รู้ตัว ได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด ไปแห่งหนใด ก็จะประสบแต่ความสุขพ้นจากภัยอันตราย ทำให้เรื่องราวของพญานาคนั้นยังคงเป็นที่พูดถึงสืบไป ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ